เออ
คืออาย ลูกชายพามากินข้าวค่ะ วันนี้วันเกิดป้า ลูกชายเลยพามากินข้าวไอ้พอวันเกิดป้าหน่อยดิ ยี่ห้ออะไร
เอามา
ฮะ
เอามา
ทำไม
ขายของ
ฮะขายของ
ขาย
แพงไหมขวดนั้นน่ะ
ร้อย
100ดีเหรอ
อืม
ดีเหรอ อ่า แล้วพอวันเกิดป้าหน่อยดิ
เนี่ยเรา
ฮะ เนี่ย ยี่ห้อออไม
กลับหัวกลับหัวกลับหัว
ยี่ห้อออไมค่ะ อันนี้ของบริษัทลูกชายค่ะ รับรองสรรพคุณ
ไม่ต้องคือ
ดีมาก สรรพคุณดีมากเลยค่ะนี่บริษัทลูกชายทำ ขายเองค่ะขายดีมากเลยค่ะ
สรรพคุณมันทำอะไรครับ
สรรพคุณมันคือฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อโควิดค่ะ <laughs> ฆ่าเชื้อโควิดทั่วไปรับรองว่า สรรพคุณดีเยี่ยม ต่างกับยี่ห้ออื่นค่ะ เข้มข้นมากเลย
กันฝีดาษลิงได้ไหมคะ
กันฝีดาษลิงได้ไหมต้น ต้นกันฝีดาษลิงได้ไหม
ติดก็
<laughs> ไม่น่าจะได้ค่ะฆ่าเชื้อโควิดอย่างเดียว เอาไปลองดิ ลองดูดิ
ด้วย
นะ <laughs>
ที่
ไม่ให้ป้าเลยเหรอ Happy Birthday นะคะ ขอให้ป้ามีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยรวยๆอร่อยไหมวันเนี้ย
อร่อย
อร่อยเหรอ่ะคะ ลูกชายพามากินอาหารปิ้งย่างเกาหลีค่ะ
เมนู
นะ นี่หาร้านนี้ อร่อยมากแล้วก็แพงมากชื่อร้านอะไร
ร้านชื่ออะไร เออชื่อร้านว่าอะไร
ป้าว่าร้านอะไร
เออใครก็ยังไม่รู้เลยชื่ออะไร
ป้าว่า
Nice to meet you.
Nice to meet you ค่ะร้านนี้อร่อยมากอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิล อาหารปิ้งย่างเกาหลี อร่อยค่ะแล้วก็แพงมากเลย ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ สาธุ เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะกรุณาติดตามช่องกดติดตามช่องสุดาชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ Happy birthday to you.